ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาจัดอันดับ 5 อันดับดาบสีฟ้านะครับผมนะที่มี damage แรงที่สุดนะครับผมนะฮะจะมีดาบเล่มไหนกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะแต่อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสุ่มผลกันก่อนนะครับผมมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้จะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะพี่ก็จะเอาจริงอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะสุ่มได้ผลอะไรอีกนะครับผมนะฮะไม่เคยเกินหลักล้านสักคลิปเลยนะครับผมนะฮะที่ผ่านมานะครับพร้อมนะครับผมนะฮะไปครับมันจะเฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> เรียบร้อยโอ้ยท้อใจเลยคุณผู้ชมฮะได้เป็นทางด้านของผลช็อปช็อปนะครับผมนะหรือว่าผลบาร์กี้ของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้มีหรือยังวันนี้เอ้ยยังไม่มีเอามีเรียบร้อยนะครับผมนะขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมใครอยากได้ก็มาเอาไปเลยนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มอันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะกับ 5 อันดับดาบ skill สีฟ้าที่มี damage แรงที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่5นะผมนั่นก็คือโพวี1นั่นเองนะครับผมนะมีรูปแบบ skill เนี่ยเป็นสีฟ้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดู damage กันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมนะฮะ skill 1ครับ2,500นะครับผมนะ skill 2อีกประมาณโอ้5,100นะครับผมผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมแต่อยู่อันดับที่ 5 นั่นเองนะครับผมนะในรูปแบบของ skill เนี่ยก็เป็นสีฟ้าด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมนะประมาณ 5,100 นะครับผมนะฮะและโพวี1นะครับผมนะประโยชน์ที่แท้จริงของมันก็คือการที่มันเอาไว้ทำนะครับผมนะทางด้านของโพวี2นั่นเองนะครับผมในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องนะครับผมนะฮะและเรื่องของการล่าค่าหัวเนี่ยก็แทบจะทำไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะเพราะว่า skill เนี่ยมันช้าไปประมาณนี้นะครับผมนะฮะกว่าจะจ่ายกว่าจะกด skill นู่นนี่นั่นนะครับผมนะศัตรูหนีไปได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอันดับที่4นั่นก็คือโพวี2ของเรานั่นเองนะครับผมนะที่มีรูปแบบ skill เนี่ยเป็นสีฟ้าด้วยเช่นกันนั่นก็คือพลังสายฟ้านะครับผมนะฮะซึ่งพลังสายฟ้านี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมี damage แรงขนาดไหนนะครับผมนะฮะเริ่มจากที่ skill 2ก่อนเลยนะครับผมแบบนี้ฮะแล้วก็ skill 1แบบนี้โอ้โห6,900คุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยในเรื่องของการ PvP แล้วก็ในการฟาร์มเนี่ยก็น่าจะดีไม่น้อยนะครับผมนะฮะส่วนใหญ่นะครับผมนะโพวี2นะครับผมนะใช้ในการต่อ combo ก็ดีในการล่าข้อหัวก็ดีนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นดาบชนิดหนึ่งนะครับผมนะที่สามารถ stun หรือว่าหยุดศัตรูได้ทั้ง2 skill เลยนั่นเองนะครับอาทิเช่นประมาณนี้นะครับผมนะศัตรูเคลื่อนที่อยู่นะครับผมนะประมาณนี้ครับ ถ้าโดนปุ๊บศัตรูจะ stun นะครับผมนะฮะอยู่กับที่นั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ damage อยู่ประมาณ 6,900นะครับผมนะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับถามว่า damage ที่ได้มานะครับผมนะอัปเกรดหรือยังนะครับผมนะอัปเกรดหมดแล้วนะครับผมนะมี 1 ดาวด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญนะครับผมนะนิยมใช้กันมากๆนะครับผมในโลกที่ 2 แล้วก็โลกที่3นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายดาบก็ดีหรือว่าจะเป็นสายอื่นก็ได้นะครับผมนะสามารถเอาไว้ต่อ combo หรือว่าหยุดศัตรูก็ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะอันดับที่3นะครับผมนั่นก็คือดาบโกโก้หรือว่าดาบโคโค่ของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นดาบของรอด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้นะครับผมนะมีรูปแบบ skill เป็นสีฟ้านะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมี damage แรงขนาดไหนนะครับผมนะเริ่มที่ skill 1แบบนี้นะครับปุ้งไปนะครับผมนะฮะแล้วก็ skill 2แบบนี้โอ้โห damage 7,400คุณผู้ชมฮะแรงกว่าโพ V2 ด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะโอ้โหขนาดโพ V2 ยังสู้ไม่ได้นะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมดาบเล่มนี้ทำการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมี1ดาวด้วยนะครับผมนะ damage จะแรงไปไหนนะครับผมนะตั้ง 7,400 เลยนะครับผมเดี๋ยวลอง combo อีกรอบหนึ่งหลังกันนะครับผมแบบนี้ปุ้ง skill 1เลยครับ skill 2แบบนี้นะครับผมนะอู้ 7,400 แรงเกินปุยมุ้ยนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยในรูปแบบของ skill สีฟ้านะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้นะครับผมนะมี damage ค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่าอาจจะเล่นยากสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะในเรื่องของการใช้งานนะครับผมในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมนะไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับผมในเรื่องของการ PvP ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับผมนะส่วนมากเขาไปใช้ดาบอื่นกันซะมากกว่านะครับผมนะก็เป็นดาบดีที่ถูกลืมนั่นเองนะครับผมนะอีกหนึ่งดาบนะครับส่วนตัวพี่เองนะครับผมนะก็ไม่ค่อยได้ใช้ดาบเล่มนี้เหมือนกันนะครับผมนะส่วนมากก็จะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนั่นเองนะครับผมนะสะสมไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอันดับที่2นะครับผมนั่นก็คือ Dragon Trident ของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้ก็มีรูปแบบ skill เนี่ยเป็นสีฟ้าด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าเรื่องของ damage เนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนนะครับผมนะฮะ skill 2แบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ skill 1แบบนี้อู้ 7,400นะครับผมนะเกือบ 7,500 เลยนะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยเช่นกันนะครับรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าดาบโคโค่ด้วยนะครับผมนะฮะอีกนิดเดียวนะครับผมนะจะเป็น 7,500 แล้วนะครับผมนะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งดาบนะครับผมนะที่มีรูปแบบ skill เป็นสีฟ้าแล้วก็มี damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะตั้ง 7,400 7,500 อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้นะครับผมในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยอันนี้คือแทบไม่เห็นเลยนะครับผมแต่เรื่องของการ PvP เนี่ยก็อาจจะประมาณว่านานๆเห็นทีนะครับผมนะถ้าใครคิดแปลกแหวกแนวเนี่ยนะครับผมนะเจอแน่นอนดาบเล่มนี้นะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะ combo ดีอยู่นะครับผมนะ skill 2แบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ skill 1แบบนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะและอันดับที่1ของเราเนี่ยนะครับผมเป็นร่างของ Two Triple Katana นะครับผมหรือว่า3ดาบโซโรในตำนานนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้นะครับผมเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะทำยากมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าใช้เวลาในการทำนั่นเองนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมดาบเล่มนี้มีรูปแบบ skill นะครับผมนะเป็นสีฟ้าด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมี damage แรงขนาดไหนนะครับผมนะฮะอันดับแรกนะครับผมนะขอ skill 1ไปแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมนะ skill 1ครับผมแล้วก็ skill 2แบบนี้นะครับผมนะโอ้ 7,700เลยเหรออุ้ยแรงไปหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมนะต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าดาบ Two Triple Katana นี้นะครับผมนะมีรูปแบบ skill สีฟ้าที่แรงที่สุดแล้วนะครับผมนะในเกมนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะมีดาบเล่มไหนที่แรงกว่านี้อีกไหมหรือว่ามีดาบเล่มไหนที่พี่ไม่ได้เอามาพูดถึงเนี่ยนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะหรือว่าดาบเล่มไหนที่มันมีสีฟ้าอีกเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะพี่อาจจะลืมหรือว่าอาจจะทำตกหล่นตรงไหนไปนะครับผมนะฮะและอย่างหนึ่งนะครับผมนะดาบ Two Triple Katana เนี่ยก็เป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะฟาร์มดีมากๆเลยในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมเรื่องของการ PvP นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับผมนะ damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะเพื่อกดติดตามกดกระดิ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับข้ามันยา
So you're still thinking.